ร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ คนฟังคะนี่คือชั่วโมงของการฟังเพลงสากล เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สุภาวดี คำพิรานนท์จัดรายการสดอยู่ในเช้าวันจันทร์ วันนี้ เก้า มิถุนายนเราเจอกันนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะพักฟังเพลง มีข้อมูลที่เลือกมานำเสนอ ให้คนฟังได้ฟังกันในชั่วโมงนี้นั่นคือข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสำหรับเช้าวันจันทร์วันนี้ เก้า มิถุนายนค่ะ
Indy Society เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
ตอนนี้เรากำลังไลฟ์ข้อมูลในช่วง Indie Society ในช่องทางเพจ Indy เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า หาดใหญ่ค่ะ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคนทุกพื้นที่ ร่วมสร้างสังคมปลอดภัย ปฏิบัติตามกฎหมายจราจร ก่อนจะข้ามจุดตัดเสมอระดับทางรถไฟ รถยนต์ไม่เร่งไม่ฝ่าไม่เสี่ยง ขับขี่รถด้วยความระมัดระวัง หยุดเช็คก่อนข้ามทางรถไฟ ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยและคอรฟอหรือครอบครัวของผู้ปฏิบัติหน้าที่การรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ มาถึงข่าวที่สอง อันนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจสำหรับน้องๆเด็กๆเยาวชนนะคะ มีกิจกรรมปลุกพลังเยาวชนนักสื่อสาร กิจกรรมนวัตกรรมสร้างสรรค์เพื่อจังหวัดชายแดนใต้ โดยเปิดรับสมัครเยาวชนจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา ที่มีอายุ สิบเจ็ดถึงสามสิบ ปีเข้าร่วมกิจกรรมนวัตกรรมสร้างสรรค์เพื่อจังหวัดชายแดนใต้ กิจกรรมนี้จะมีขึ้นในวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด มิถุนายน เด็กๆใน สี่ จังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมได้ฟรี มีกิจกรรมให้ความรู้การสื่อสารยุคดิจิทัล ภายใต้ภูมิทัศน์สื่อที่เปลี่ยนแปลง การพัฒนาคอนเทนต์ออนไลน์ ระดมความคิดเห็น แนวทางการผลิตสื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เพื่อจัดทำนวัตกรรมการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราค่ะ เราจะปิดท้าย Indie Society เช้าวันนี้นะคะ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุซึ่งประดิษฐานณวัดมหัตตมังคลาราม หรือวัดหัดใหญ่ใน ระหว่างวันนี้ เก้าถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันในเช้านี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ถนนกว้าง ยี่สิบ เมตร เหลือ สาม หลังนะคะ มีข้อเสนอสำหรับผู้สนใจติดต่อได้ที่นี่ค่ะ ศู ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
ร่วมสนับสนุน Indy Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮมสองชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง สามห้องนอน สามห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบแห่งสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียงสามหลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนใจลงโฆษณาในรายการโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่